สวัสดีครับผมในเคโฮโคเฮเคโฮเรเคเวซอยและกูกูไงชื่อชาเฮวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Sengoku Fubu Thailand ศึกซามูไรกลางเมือง เป็นเกมสงครามวางเชิงกลยุทธ์ มีธีมของสงครามเซ็นโงคุ สงครามในประวัติศาสตร์ชาติญี่ปุ่น มีบุคคลดังๆเลยก็คือโอดะโนบุนางะนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันนะครับ ฝากกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าตัวเกมนี้จะเป็นยังไง เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมโอ้โหเห็นภาพผมชอบเลย artwork เขาเป็นการวาดภาพสไตล์อูกิโยะคืองานศิลปะที่เกิดขึ้นในยุคเอโดะจะวาดถึงวิถีชีวิตของคนชนชั้นกลางของญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะครับผมเกมนี้นะครับผมมีหลายภาษาครับมีอังกฤษไทยญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับซึ่งภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาล่าสุดที่เขาอัปเดตมาและเกมนี้ยังเป็นเซิร์ฟ global ที่สามารถเล่นร่วมกับคนญี่ปุ่นคนจีนหรือคนอื่นๆที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ทั้งหมดเลยครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมคือเมืองที่อยู่ในกำมือของผมตรงนี้เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับผมของจริงนี่โหใหญ่มากสีฟ้าคือเมืองของเราส่วนสีแดงคือเมืองของฝ่ายศัตรูครับผมเราสามารถจัดกองทัพไปยึดฝ่ายสีแดงได้หมดเลยเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองก่อนดีกว่านะครับผม นี่คือหนึ่งในเมืองของผมนะครับผมได้สร้างบ้านตลาดและก็ไร่นานะครับโดยบ้านเนี่ยเราจะสามารถผลิตทหารกองหนุนได้นะครับส่วนตลาดเนี่ยทำให้เรามีเงินครับและไร่นาทำให้เรามีเสบียงเมื่อเรายึดเมืองได้แล้วนะครับเราจะมีที่ดินมาสร้างบ้านครับผมเราสามารถอัปเกรดได้ ทั้งหมดเลย ใช้เวลา2นาทีนะครับในการอัปเกรดและยังสามารถอัปเกรดปราสาทได้ด้วยไปดูเมืองนี้บ้าง เมืองนี้ก็เลเวล3ครับผมเราอัปเกรดไปเลย อัปเกรดแบบเป็นชุด ปราสาทด้วยตอนนี้เรามีเมืองที่อยู่ในกำมือเรา4เมืองด้วยกันนะครับผมและเมืองนี้ครับเป็นที่ตั้งของกองทัพของผมครับตอนนี้เรามีขุนพลอยู่6คนด้วยกันนะครับแต่ละคนก็มีตัวตนจริงๆที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์เลยนะครับเมืองนี้เลเวล10หูแทบทุกอย่างเลยนะ อัปเกรดเพิ่ม ผมว่าที่มันเลเวลเยอะแบบนี้นะครับเพราะว่าโอ้โหเราเพิ่งยึดมาได้นะครับมันเป็นเมืองของศัตรูมาก่อนแล้วผมไปยึดมาเดี๋ยวเราเดินทางมาส่องเมืองของฝ่ายศัตรูครับนี่คือกองทัพของฝ่ายศัตรูมีขุนพลผู้หญิงด้วยเห็นไหมส่วนของเรายังไม่มีขุนพลผู้หญิงแต่กษัตริย์ของเราเป็นผู้หญิงครับ นี่เรามาดูที่แผนการกลยุทธ์กันดีกว่าเราสามารถเรียนรู้กลยุทธ์ต่างๆได้ก็จะทำให้เราทำกลยุทธ์นั้นๆเร็วขึ้นเอาเพิ่มทหารนะครับเลเวล4นะครับเราเน้นบวกไงไม่เน้นป้องกัน <laughs> เดี๋ยวเรารับสมัครขุนพลบ้างดีกว่ารับสมัครขุนพลเนี่ยก็เหมือนกับการสุ่มกาชานั่นแหละครับสมัคร5ไปเลยทีเดียวหมดมาเลยครับผม เอ้ยอะไรสีฟ้าครับผมคาซึมะสะ สีฟ้าอีกแล้วโมโตโนบุ สีเขียวซึเนโอกิ และสีฟ้าเทนไค สีฟ้าอีกครั้งคาซุมาสึ ร้านค้า โอ้เราสามารถซื้อมาได้ดาบ โอเคไปซื้อได้ทุกอย่างโอเคซื้อมา ชุดเกราะซื้อโอเค เดี๋ยวเรามาใส่ไอเทมที่ซื้อมาให้กับขุนพลกันดีกว่าดาบบวกความกล้าครับผมเกราะบวกพลังป้องกันและม้าบวกอานุภาพโอ้อันนี้ภารกิจมือใหม่ก็คือต้องยึดเมืองให้ได้ทั้งหมดผมว่าพร้อม ออกศึกบวก ไป จัดไป มา เอาตีกันแล้วมา รอบนี้ผมมั่นใจชนะชัวร์ตอนนี้เหลือแค่พลธนูนะครับ กองทัพคนอื่นตายหมดแล้ว กำแพงเมืองมึงจะแตกแล้ว <laughs> เฮ้ย เยี่ยมชนะได้มาเป็นเมืองของเราแล้วครับผมฮามาสึโอเค ตอนนี้กองทัพอยู่เมืองนี้เราก็จะต้องสร้างเมืองให้กับเขาก่อสร้างบ้าน ต่อไปตรงนี้เป็นบ้านเหมือนเดิม ตรงนี้เอาเป็นตลาดครับผม ตลาด ตรงนี้ก็ไร่นาทั้งหมดเลย อัปเกรดปราสาทด้วยส่องค่าศึกดิ ค่าศึกเรามีแค่นี้โอ้โหจิบจิบบวกไปเลยเลือดไม่เต็มก็บวกเลือดไม่เต็มก็บวกก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ ล่นเวลาล่นเวลาโอเค2 นาที อ้าวบวกกันแล้วมาดีครับ เอาเด้ โอ้โหดูก็รู้ว่าใครชนะคนเยอะกว่าเห็นนี่มันหมาหมู่ <laughs> ในสงครามไม่มีครับคำว่าอ่อนข้อ มาเด มีแต่คำว่าเป็นไขข้อหลังจากสงคราม จบ เอาใส่น้อยใส่น้อย ขอไวๆขอไวๆ นี่ โดนฝนธนู คุณมันแค่มดกัดนะครับนี่ของจริงมันต้องขนาดนี้ จัด skill ให้เขาเห็น ว่าเรานั้นเก่งเพียงใด เลือดสาดเอื้อโหทีเดียวเหลือ3ฮะ ยิงฝนธนูมา ไม่หวานไม่หวานโอ้โห ราบ2ตี้ เหลืออีกตี้เดียวครับ กับตี้กองธนูฮะผู้เฝ้าประตู ชนะอยู่แล้ว งานนี้ยึดได้ทุกเมือง โอ้โหหาระเบิดครับ ฝนระเบิด ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาไม่ใช่ ตุ้มโอเค ทีนี้ครับทำลายกำแพงมัน ปราสาทคาเกคาวะจะเป็นของเรา <laughs> แตกโอ้โห เมืองแตกเย้ยินดีด้วยท่านผนวกใต้ล่าแล้วรวมทุกเมืองให้เป็นหนึ่งเดียวและนี่คือประวัติศาสตร์ของมนุษย์ครับโอเคเราจะไปที่ map ใหม่แล้วนะคลิกไปที่ map ครับเปิด map แบบหมดเลยอะสีเหลืองนี่น่าจะเป็นเมืองหลวงครับเมืองของเรามีศัตรูเยอะมากเลยโอเคเรามาสร้างเมืองกันครับ ก่อสร้างบ้านก่อสร้างบ้าน บ้าน บ้าน ตลาดครับผม แล้วก็ไร่นาสร้างทั้งหมดอัปเกรดไปเลย โอเคอัปเกรดเรียบร้อย อันนี้ของเราไหมไม่ใช่ฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่ของเราโหไม่ใช่ของเราหมดเลยเราต้องบวกกับแบบ ความใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่โอ้ อันนี้ Royal Pass นี่หว่า นะครับด้านบนก็จะเป็นแบบคนธรรมดาที่ไม่เสียตังค์ซื้อ Royal Pass ครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นคนที่เสียตังค์ซื้อนะครับทำภารกิจไปเรื่อยๆจะได้ไอเทมมากมายครับแต่ต้องเติมนะ เฮ้ยได้เงินเดือนแล้วนี่ไง การทูตอ๋อ เราอยากเป็นพันธมิตรกับใคร ขอคนไทยได้ไหมอ้อล้อเนี่ยพวกนี้ยังไม่มีศัตรูนะครับมีหนึ่งเมือง โอ้โหเลเวลเท่าเราเลย ขอคนไทยเป็นพันธมิตรครับคนนี้ได้ก็น่าจะคนไทยนะพันธมิตรด้วย เฮ้ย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 เราได้ถุงมาเพิ่มโอเค เปิดกาชา5ครั้ง ขอผู้หญิงบ้างโอ้โหตัวซ้ำ โอ้โห โอ้โหน่าชั่วร้ายมาก เฮ้ยขุนพลสาว limited นี่ไง คือเป็นการสุ่มกาชาที่มาเฉพาะในช่วงนี้อยากเติมเลยดูน่ารักอ่ะดูอนิเมะมากแต่ละคนมีคนหนึ่งสายโลลินะครับอีกคนหนึ่งสายบะฮึมครับเฮ้ยมีคนรับพันธมิตรเราแล้วสตาร์ซิกนะครับเป็นพันธมิตรกับเราเลเวล9เราจะส่งข้อความไปหาพันธมิตร <laughs> อย่างเกรียน <laughs> ก็อยากตีเมืองนี้ว่ะเฮ้ย5ว่ะส่องก่อน โหมันคนโหดๆทั้งนั้นเลย เลเวล6อ่ะ ผมขออัพตัวนี้ก่อนเลย โอเคเวล9แล้วเว้ยเฮ้ยคุณนี่ว่านางาฮิเดะคนเนี้ย เลเวล9โอเคพวกตัว top เราอ่ะอัพให้หมดเดี๋ยวตัวนี้ผมอยากเลื่อนขั้นว่ะ เฮ้ยเลื่อนได้แล้วเอาไปเลื่อนขั้นไป โอเคอัปเกรด ให้เวล9 6คนครับเอาเมืองนี้ดีกว่ามา บวกเมืองข้างๆ จัดไป พร้อมว่ะ 9 นาทีอ่ะ เร่งเวลาหน่อย อยากบวก เฮ้ยโหตรงนี้เขาตีกันอยู่เว้ย ดูซิใครตีกับใคร โอ้โห บวกกันอยู่นี่เอง เฮ้ย นี่มันเมืองพันธมิตรของเราเว้ย คุณซาตานซิกนะครับ กำลังบวกอยู่เราต้องเชียร์เขา เราไปดูของเราดีกว่า ของเราเริ่มต่อสู้แล้วครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้โห มาแล้ว ยังไง ลุ้นของตัวเองดีกว่า ต้องได้ว่ะ เลเวลเราเยอะกว่านะ ถึงเลือดฝ่ายนั้นจะเยอะกว่าก็ตาม เราตีแรงกว่าแล้วก็พลังป้องกันสูงกว่าดูสิ ดูจากเลือดที่ลดครับ ฝั่งเราเนี่ยลดน้อยกว่าเขามากเลย ลดกระจึงเดียวอะ่ะ เหมือนโดนมดกัดอ่ะ เฮ้ย โดนบัฟ โดนบัฟ เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งทัพครับ ตายแน่นอน ตายแน่นอน ฟาดฟันเข้าไป ปล่อยของออกมาให้หมด ทีมของข้า โอเค เหลือแค่หน้าประตู เรียบร้อย สวย หล่อมๆครับ ค่อยๆตอดประตูมัน ตอดมัน อย่างนั้น ตอดทีละนิดที่เรา <laughs> เหมือนอ่อยให้ศัตรู ทีตอนแบบฟาดฟันคนนี่โหรุนแรงเหลือเกิน ตอนประตูนี่ค่อยๆตอด ปัก อีกที ขออีกหน่อย เรียบร้อย สิ้นสุดการต่อสู้ครับ ได้เมืองนี้มาครอบครองแล้วครับผม ปัจจุบันขุนพลในเกมนี้มีถึง 200 คนเลยนะ ตอนนี้เรามีแค่นี้เอง แล้วเราจะได้ถึง 200 ไหม ถ้าเกิดเรามีหูกองกำลังเยอะขนาดนั้นเนี่ย โหดมากเป้าหมายสูงสุดของผมนะครับ ก็คือการยึดเมืองทั้งหมดในแผนที่นี้ให้มาเป็นของผม ทำไมต้องกำหมัด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Sengoku Fubu Thailand นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินๆ สร้างเมืองนำทัพออกศึก เป็นอีกหนึ่งเกมที่ติดได้ไม่ยากเลยนะครับ ก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับ โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และ Android ครับผม สิ่งสำคัญเลยคือใครชอบตัวละครหญิง artwork สวยมาก มีขุนพลที่เป็นผู้หญิงเยอะเลยนะครับ ไอ้ยะน่ารักมากทุกคนบอกเลย ฝากกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมไปกดไลค์ Fanpage Facebook และ Website ของ Sengoku Fubu Thailand ด้วยนะครับ โอเค วันนี้พี่เคียวขอตัวลาไปก่อน ฝากแชร์ ฝากไลค์ ฝาก Subscribe ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ดาวน์โหลดเกมที่ลิงก์ด้านล่างและใส่ gift code ที่ขึ้นให้บนหน้าจอ รับทันทีแพ็กเกจขุนพลม่วงฟรี